เป็นเจ้าของธุรกิจใครๆก็ทำได้ แต่จะประสบความสำเร็จหรือไม่ หากคุณต้องการเป็นผู้นำในการทำธุรกิจ แสดงตัวตนของคุณให้โลกจดจำทำยังไง Pada Brand ID มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมพลตำรวจโทรัษฎากร ยิ่งยง ผอ.สถาบัน PADA Academy ครับ การที่สร้างความโดดเด่นของสินค้าหรือบุคคลก็แล้วแต่ ก็ต้องอาศัยโลกดิจิทัลเช่นกันครับ ซึ่งวิธีการเทคนิคกลยุทธ์ต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงไปมากครับ เราจำเป็นต้องสร้างความโดดเด่น แตกต่างอย่างชัดเจนเพื่อให้โลกจดจำครับ Pada Brand ID เป็นหลักสูตรที่ดีไซน์ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อการเจาะลึกค้นหาตัวตนที่โดดเด่นแตกต่างทรงคุณค่าและน่าจดจำเพื่อสร้างอัตลักษณ์โดยผ่านสื่อดิจิทัลครับ ใครก็ได้ครับที่อยากให้โลกจดจำต้องการความเชื่อถือจากสาธารณชน ผู้นำองค์กร นักการเมือง ศิลปินดารา เน็ตไอดอลหรือสื่อมวลชนต่างๆ รวมทั้งผู้สนใจทั่วไปครับ ไม่อยากเป็นผู้ตาม มาเรียนรู้การเป็นผู้นำกับเราสิครับ Pada Brand ID